สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุณแม่มือใหม่ในอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็กิฟจะพาไปช้อปปิ้งแบบไม่ต้องเดินลงรถเลยนะคะ ก็ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์นะคะ ไวรัสระบาดอยู่ตอนนี้เนาะก็เราก็พยายามเลี่ยงที่จะออกนอกบ้านให้ได้น้อยที่สุดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะออกมาซื้อของเข้าบ้านนะคะ พวกอาหารพวกผักเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะออกมาประมาณ 10 วันครั้งหนึ่งอะนะคะ จากปกติที่เราจะช็อปประมาณทุกอาทิตย์นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ฝรั่งเขาตื่นตัวกันเนาะก็เริ่มที่จะมีคนออกไปจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้น แล้วก็แถวต่อตรงแถวจ่ายเงินนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์แทน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ
โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะกิฟก็จะเริ่มไปที่แอปพลิเคชันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น HEB นะคะ เป็น local store นะคะ ก็เราจะเลือกนะคะว่าเราจะเอา curbside หรือว่าจะเป็น delivery นะคะกิฟจะเลือกเป็นcurbside นะคะ ครั้งนี้เพราะว่ามันได้เร็วกว่า delivery เนาะ delivery เนี่ยคิวยาวประมาณแบบ 10 วันนะคะ แล้วก็จะมาเลือกเวลานะคะว่าเราจะไปรับเวลาไหนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องรอคิวนานนะคะ ดูดิ คือวันนี้วันที่ 1 นะคะ จะว่างอีกทีก็คือวันที่ 9 เราถึงจะได้ แต่ถ้าแบบไม่อยากรอก็สามารถเดินไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย แต่ว่าจะต้องแบบว่าออกไปเสี่ยงกับเชื้อโรคเนาะ เราก็จะเลือกนะคะว่าจะเอาวันที่เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็รอคิวประมาณอาทิตย์หนึ่งคือนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนหันมาใช้วิธีนี้กันเยอะนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ วิธีช็อปทำยังไงนะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเขาก็จะแยกประเภทแล้วก็หมวดหมู่ให้เรานะคะว่ามีอะไรประเภทไหนยังไงให้เราเลือกบ้างนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ของใช้เครื่องสำอางน้ำยาซักผ้าแพมเพิร์สแล้วก็เนื้อสัตว์ผักผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาดูนะคะที่ผลไม้ก่อนเนาะก็จะมีทุกอย่างให้เราเลือกเหมือนที่เราเดินเข้าไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ จริงๆ กิฟก็รู้สึก enjoy กับการช็อปแบบนี้เหมือนกันเนาะรู้สึกแบบว่าเราก็มากดช็อปไว้บางทีก็ ช็อปเพลินนะคะ <laughs> หมดไปเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นประเภทเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมีทั้งพวกแบบเบคอน แบบอาหารแปรรูป แล้วก็ พวกเนื้อสดนะคะ แล้วก็จะมีไก่นะคะ เนื้อวัว เนื้อหมูนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เน็ตก็จะช้านิดนึงเนาะ พวกฮอทดอกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ เป็นพวกกุ้งแล้วก็แซลมอนอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะ พวกขนมปังคุกกี้แล้วก็ของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีให้เลือกครบครันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแช่แข็งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าพอช็อปเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคือทำยังไงนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเช็คเอาท์ก็คือเป็นการจ่ายเงินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่กิฟออเดอร์ไว้เมื่อหลายวันก่อนเนาะ ก็ซื้อผักกับพวกอาหารสดคือ มาหลายอย่างจริงๆมีในตู้เย็นอยู่อีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องแบบว่า ทยอยซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะไปไกลแค่ไหนนะคะ อย่างพวกแบบ พวกโยเกิร์ตไอติมของลูอี้อย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ หมดเร็วมากนะคะช่วงนี้ ยิ่งจะต้องอยู่บ้านเราต้องทำอาหารให้พี่เจสันแบบเช้าเที่ยงเย็น <laughs> คือแบบโอ้โห ทำกับข้าวอย่างเดียวเลยค่ะทั้งวัน
และนี่นะคะก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรามากันตลอดเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะก็ เป็นพวกที่แบบว่าซื้อของสดเหมือนโลตัส บิ๊กซีบ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะ follow sign นะคะ ก็จะตาม ป้ายไปเนาะว่ามา curbside นะคะตรงไหน แล้วก็จะเลี้ยวขวานะคะ
Find the slowest man in the world, you'll get curbside.
I think everybody waiting for curbside. See? นี่ค่ะ คนต่อแถวรอจอดรถเพราะว่าที่จอดมีน้อยนะคะ ฝนเทลงมาอีกแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ขับเข้ามาแล้วเนาะ มันมีไม่กี่เลนเองนะคะ ซึ่งคิดว่า ซูเปอร์ใหญ่ขนาดนี้น่าจะ ทำหลายๆเลนหน่อย นี่นะคะ พนักงานเขาก็จะมาโหลดของเข้ารถเราเลยนะคะ ทำไมเขาถึงรู้ว่าเป็นรถของเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวกิฟจะบอกนะคะ เราได้นะคะ เราได้ spot แล้วนะคะ
Yeah, message?
Yeah. นี่นะคะ พอถึงแล้วตรงนี้เนาะ เราก็จะต้อง message นะคะ
พอจอดแล้วนะคะ เราก็จะต้องส่งข้อความนะคะ H108 ไปที่ 99147 นะคะ ซึ่งเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ของเราอยู่แล้วนะคะ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างเนาะ เนี่ยค่ะกิฟ text ไปแล้วนะคะ ส่งข้อความไปแล้วเนาะเขาก็ส่งกลับมานะคะ ว่าเดี๋ยวออเดอร์ของเราเนี่ยจะมาในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เขาก็บอกให้เราอยู่ในรถนะคะ ห้ามลงจากรถเนาะเดี๋ยวเขาจะโหลดของขึ้นรถให้เราเองนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กันตามนโยบายของรัฐค่ะ มาแล้วค่ะ เราประมาณ 5-10 นาทีนะคะแล้วก็ปลดล็อกประตูรถด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดรถของเราเองนะคะ แล้วเขาก็จะขนของมาวางในหลังรถของเรานะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ